โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
ถึงกิจกรรมในวันนี้เนี่ยค่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็กิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมที่ได้บุญนะครับ ออกพรรษากันแล้วนะครับ ก็ควรที่จะมาร่วมกันทำบุญนะครับ แต่วันนี้นะครับบราเดอร์ของเรานะครับก็อย่างที่บอกว่าทำบุญนอกกรอบนะครับ
ครับ
คิดนอกกรอบก็คือทำบุญโดยถวาย
ถวายปรินเตอร์
ปรินเตอร์นะครับ บอกได้เลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันสำคัญหรอนะครับ
ครับ
แต่บอกได้เลยตรงนี้ว่ามันสำคัญมากในกับการที่ เราจะปริ้นอะไรสักอย่างออกมานะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องไปไปตามร้านถูกไหมเวลาวัดสมมติว่าห้องน้ำไปทางขวา
ครับ อาใช่
เราจะแปะตรงนี้ห้าม
ตรงนี้ห้ามเข้า
ห้ามดุบสูบบุหรี่ตรงนี้ห้ามทิ้งถังขยะหรือว่าอะไรเงี้ย
อา อาครับ
ป้ายเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องไปสั่งทำแต่พอมีเครื่องปริ้นเนี่ยเขาก็ปริ้นออกมาแล้วก็สามารถแปะได้เลย
ครับ อา
นะครับหนูว่ามันก็เป็นเป็นเอ่ออีกหนึ่งทานอีกหนึ่งทำสังฆทานที่เรารู้สึกว่า ทำไปแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ประโยชน์จริงๆ
ครับ
นะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเวลานอกจากจะปริ้นแปะนู่นแปะนี่แล้วหนังสือธรรมะ
อืม
หรือว่าข้อคิดดีๆอะไรก็แล้วแต่ที่จะเผยแผ่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือว่ามันก็สามารถปริ้นออกมาได้
ครับ เหมือนแบบห้ามโก๊ะเข้าวัด อะไรอย่างเงี้ยแปะได้เลยไม่ใช่
ใช่ ครับ
ครับผม ครับ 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 ก็จริง ๆ แล้ววัน วัน วันนี้ก็เป็น เป็น เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เพราะว่าได้ล่องเรือด้วยนะครับในการทำบุญแล้วก็ถวายปรินเตอร์นะครับ แล้วก็วัดแต่ละวัดที่ไปนะครับ ก็จะมี story นะครับ เป็นวัดที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดสร้อยทอง
ครับผม
วัดกัลยาณิมิตร แล้วก็วัดอรุณนะครับ วันนี้นั่นเองนะฮะก็วันนี้ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาทำบุญร่วมกับผู้โชคดีด้วยนะฮะแต่ว่า
ครับ ครับผม
รู้สึกจะหิวมากนะฮะวัยรุ่น
หิวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> ครับ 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 จริง ๆ ก็ส่วนใหญ่ก็เดือนละประมาณครั้งสองครั้งบางทีก็อาทิตย์ละครั้งถ้าพวกถวายอาหารพระอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ครั้งแรกครับที่ได้ถวายปรินเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
หวังว่าจะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ จริง ๆ เราถวายตั้งร้อยวัด
จริงๆแต่ว่าวันนี้เรามาแค่สามวัด
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าร้อยวัดคงจะไม่ไหววันเดียว
นะครับแต่จริงๆไม่ไหวนะฮะวันเดียว
<laughs> วันที่สองนี่โกก็แย่แล้ววันนี้
ละลายแล้ววันที่สองนี่ก็ละลายแล้วบอกตรง
ครับ ครับผมก็ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วม
อุ้ย
ให้ความสำคัญกับการทำเหมือน แปลกใหม่อะนะ ถวายปรินเตอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางอะไรเงี้ยในการทำบุญด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมกับโกก็เป็นตัวแทนนะครับในการ อะไร
ในการเป็นสื่อสะพานบุญนะครับผมที่จะส่งต่อบุญอันนี้นะครับไปถึงทุกๆคนนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนนะครับที่มาร่วมกับกิจกรรมดีๆแบบนี้หนูเชื่อว่า
ครับ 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 ครับ
มีจิตใจที่จะทำบุญแล้วก็ร่วมทำบุญอยู่แล้วนะครับก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะครับ
ครับ
ส่งไปถึงทุกๆท่านที่มาในวันนี้แล้วก็ทุกๆท่านที่ตั้งใจที่จะมาร่วมทำบุญกับเรานะครับขอให้ อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวรรณะผ่องโสภิตสำลิดผลสุขล้ำสำราญบันดาลดลภาระล้นก้าวหน้าสถาพรพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้พรนั้นเกิดกับทุกคนในวันวันนี้
สาธุ
แล้วขอให้ทุกคนจงสุขสวัสดิ์วิวัฒนมงคลสมบูรณ์ผลลาภยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคาที่ไหลเย็นจึงคิดการคิดงานสิ่งใดความมาปรารถนาทุกประการเทิน
สาธุ
จบข่าว
ฮะ โอเคฮะโอเคขอบคุณนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว